สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถ Toyota Vigo หล่อๆ กันอีกสักคันนะครับ คันนี้เป็นรถ Vigo Prerunner ปี 2010 ตัว E เป็นแบบตัวถัง 4 ประตู คันนี้เป็นโฉม VN Turbo แล้วนะครับสำหรับค่าตัวคันนี้เจ้าของตั้งอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับผม ส่วนรายละเอียดรถจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ โดยเริ่มจากที่ด้านหน้า คันนี้ด้านหน้าโคมไฟจะเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับผม สภาพโคมยังสวยใสไม่หมองครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ 2 ชั้นครับ โดยแถบข้างบนจะเป็นโครเมียม ส่วนข้างล่างจะเป็นสีเทานะครับผม พร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง ถัดลงมาด้านล่างนะครับผม คันนี้จะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานครับ ส่วนฝากระโปรงมีสกูปเพื่อระบายความร้อนจากแผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมสำหรับกระจกมองข้างและมือจับเปิดประตู คันนี้จะเป็นแบบโครเมียมครับ ตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวนะครับ และกระจกคันนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นสู้แดดได้อย่างแน่นอนครับ โป่งซุ้มล้อเป็นโป่งแท้เดิมจากโรงงานครับผม ในส่วนของบันไดข้างก็มีติดตั้งมาให้เช่นกันนะครับ เพื่อให้ง่ายและสะดวกเวลาขึ้นลงรถครับ ในส่วนของล้อ คันนี้ทำการเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เปลี่ยนเป็นล้อแม็กอลลอยทรงสวยครับผม เท่ดูดี พร้อมกับยางสภาพดีทั้ง 4 เส้นครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานสวยใสไม่มีแตกร้าวนะครับ กันชนท้ายเป็นกันชนแบบโครเมียมตรงรุ่นนะครับ สภาพดีไม่มีรอยทิ่มตำสำหรับสติกเกอร์ Prerunner และโลโก้ต่างๆ บนฝาท้ายยังอยู่ครบทุกจุดนะครับผม คันนี้กระบะท้ายติดตั้ง Max Liner มาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมบรรทุกครับ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่เคยผ่านการปรับแต่งนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 cc Turbo Intercooler นะครับ โดย Intercooler ของรุ่นนี้จะวางอยู่บริเวณด้านบนของเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานนะครับ ถ้าดูแลรักษาดีๆ สามารถวิ่งได้ถึงหลักล้านกิโลนะครับ คานหน้าเดิมๆครับ จุดยึดเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับผม ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีเบจครับ สภาพสวยสะอาดนะครับผม เบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดครับ โดยเบาะตอนที่ 2 ก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับ ภายในกว้างขวางโอ่อ่าโล่งสบายมากนะครับผมสำหรับคอนโซลเป็นคอนโซลสี two-tone นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ 200,000 กิโลเมตรโดยประมาณครับ ถือว่าวิ่งน้อยครับ ในส่วนของวิทยุนะครับผม คันนี้ได้เป็นวิทยุแบบ 2 ดิน หรือเป็นแบบจอสัมผัสแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถคันนี้ราคาเพียง 239,000 บาทครับ หากใครสนใจจริง ๆ สามารถต่อรองราคาได้นะครับ และสามารถดูรถตัวจริงได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทร รายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ